ซุปเปอร์เล็กลั่นผมไม่ใช่ทางผ่านของใคร ไฟต์นี้ตั้งเป้าจะน็อกทาเครุให้ได้ สวัสดีครับแฟนมวยครับทาเครุฝากถึงซุปเปอร์เล็กเขาเป็นแค่ทางผ่าน สุดมั่นใจว่าไฟต์นี้จะชนะซุปเปอร์เล็กได้อย่างแน่นอน พร้อมฝากถึงรถถังด้วย เมื่อฉันเอาชนะซุปเปอร์เล็กแล้ว ฉันให้คุณรอดูอย่างระมัดระวังนะฮะ ทาเครุเขาก็ได้มั่นใจในสภาพร่างกายของเขานะครับ ถึงแม้ว่าจะอายุ สามสิบสอง ปีเข้าไปแล้ว แต่ร่างกายก็ถือว่ายังดี ยังฟิตเปรี๊ยะ ยังแน่นปึกนะฮะ ร่างกายก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ ก่อนที่จะเจอกับซุปเปอร์เล็กในวันอาทิตย์นี้ ทาเครุเป็นนักมวยที่มีวินาทีทอง มีช็อตให้ลุ้น มีช็อตให้เสียวตลอดเวลานะฮะ มีช็อตที่ซุปเปอร์เล็กต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าทาเครุเป็นนักมวยที่ออกหมัดในแม่นยำและรวดเร็ว เข้าออกไวนะฮะ มี footwork ที่ดี ด้านยอดกฤษดาเนี่ยก็ได้ออกมาเตือนซุปเปอร์เล็กแล้วนะครับ ว่าต้องระวังหมัดให้ดี ระวังถ้าโดนหมัดทาเครุเข้าไปจังๆ ก็มีโอกาสที่จะหลับ มีโอกาสที่จะกองอ้อเยาะได้เหมือนกันนะฮะ ส่วนซุปเปอร์เล็กก็ออกมาให้สัมภาษณ์เช่นกันนะครับ บอกว่าตัวทาเครุเองเขาก็อยากจะใช้หมัดน็อกผมให้ได้ ซึ่งตัวผมเองก็มองว่าผมไม่ใช่ทางผ่านของใคร ไฟต์นี้ผมตั้งใจมาก ไฟต์นี้ผมอยากน็อก ผมอยากปิดเกมเร็ว แล้วไฟต์นี้จะเป็นไฟต์ที่พิสูจน์ว่าใครจะเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดในรุ่นนี้อย่างแน่นอน ผมอยากที่จะไปโชว์ให้ทุกคน ให้แฟนมวยชาวญี่ปุ่นได้เห็นว่าผมก็คือหนึ่งในนั้นที่จะน็อกที่จะโค่นทาเครุให้ได้ ต่างคนก็ต่างมั่นใจไม่มีใครยอมใครแน่นอนฮะ ระหว่างซุปเปอร์เล็กกับทาเครุมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีไทยกับญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็มันเป็นบทพิสูจน์ของทั้งคู่ด้วย ว่าใครจะเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดในรุ่นนี้นะฮะ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าซุปเปอร์เล็กจะชนะทาเครุแน่นอน เพราะว่าซุปเปอร์เล็กไม่แพ้มวยทรงนี้ไม่แพ้มวยหมัดนะฮะ ถึงวันชกจริงเนี่ยซุปเปอร์เล็กผมว่าน่าจะแก้เกมบนเวทีด้วยการเอาลูกหนักเข้าสู้กับทาเครุนะฮะ ถึงแม้ว่าความเร็วการออกหมัดจะเป็นรอง แต่ซุปเปอร์เล็กก็มีทีเด็ดจากการออกแข้งที่หนักหน่วงและรวดเร็วนี่แหละฮะ สาดแข้งขวายาวๆดักแทงเข่าจังหวะสองผมว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยน่าจะเก็บกินได้นะฮะน่าน่าจะเอาชนะ คะแนนหรือไม่ก็ชนะน็อกทาเครุไปเลยยิ่งดีฮะ นับถอยหลังเหลือเวลาอีกแค่สามวันเท่านั้นนะครับและล่าสุดซุปเปอร์เล็กก็ได้ควงเทรนเนอร์คู่ใจ บินไปญี่ปุ่นแล้วเพื่อไปเตรียมความพร้อมที่จะเจอทาเครุในวันอาทิตย์นี้นะครับในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับแฟนมวยสามารถรับชมศึกวันหนึ่งหกห้าผ่านทาง พี พี วี ในราคาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับรายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะครับ ศึกวันหนึ่งหกห้าครบทั้งสิบเอ็ดคู่นะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ในเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะ ฝากแฟนมวยชาวไทยอย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์สองนักชกไทยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าและสิทธิชัยศรีสองพี่น้องนะฮะให้ทั้งคู่ได้คว้าชัยให้แชมป์ยังอยู่ประเทศไทยเหมือนเดิมอ่าอย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์ไปเยอะๆด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับติดตามข่าวสารวงการมวยไทยรวดเร็วทันใจฉับไวอย่าลืมไปติดตามกันได้ที่ แอดไลน์ พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม